สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆอนุบาล 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเฟิร์นในหน่วยการเรียนรู้หน่วยธรรมชาติกับสิ่งมีชีวิต เด็กๆรู้ไหมคะว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ๆรอบตัวเรา สิ่งใดบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิต แล้วสิ่งใดบ้างนะที่เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต วันนี้ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆมาสำรวจและจำแนกระหว่างสิ่งมีชีวิต และสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ ถ้าใครอยากเรียนเราไปดูกันเลย เด็กสังเกตสิคะว่าข้างหลังครูเฟิร์นมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต ดูสิคะว่ามีอะไรอยู่บ้าง มีอะไรซ่อนอยู่ไหมนะอุ๊ยครูเฟิร์นเห็นพระอาทิตย์ ครูเฟิร์นเห็นก้อนเมฆ ข้างๆนั้นมีต้นไม้อีกใช่ไหมคะ เด็กๆเรามาดูกันนะ ว่าสิ่งที่คุณครูเฟิร์นเอ่ยไปเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งที่สามารถเคลื่อนไหวได้ กินอาหารได้ หายใจได้ มีการเจริญเติบโตขึ้น สิ่งมีชีวิตได้แก่ คน พืช และสัตว์ เพราะคนและสัตว์นั้นสามารถกินอาหารด้วยการใช้ปาก เคลื่อนที่ได้ด้วยการเดิน วิ่ง กระโดด และหายใจทางจมูก ส่วนพืชนั้นถือเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกัน พืชจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เช่นเดียวกับคนและสัตว์ แต่พืชนั้นสามารถเจริญเติบโต ขยายพันธุ์ และหายใจได้ค่ะ สิ่งที่ไม่มีชีวิต เป็นสิ่งที่อยู่นิ่ง อยู่คงที่ ไม่เคลื่อนไหว ไม่สามารถหายใจได้ ได้แก่ อุปกรณ์ต่างๆ ของใช้ เช่น ดินสอ ยางลบ ของเล่น คอมพิวเตอร์ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต และสิ่งที่ไม่มีชีวิตไปแล้ว วันนี้คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่น ทดสอบความรู้ ชื่อเกมว่าเกมหนูน้อยนักสำรวจ ข้อ 1 ภาพใดเป็นสิ่งมีชีวิต ระหว่างภาพที่ 1 คน และภาพที่ 2 ของเล่น เด็กๆคิดว่าภาพใดเป็นสิ่งมีชีวิตคะ เก่งมากค่ะ เพราะคนสามารถเคลื่อนที่ได้ โดยการเดิน วิ่ง และสามารถหายใจได้ทางจมูก ข้อที่ 2 ภาพใดเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ระหว่างภาพที่ 1 ต้นไม้ และภาพที่ 2 ดินสอ เด็กๆคิดว่าภาพใดเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตคะ เก่งมากค่ะ เพราะดินสอเป็นสิ่งที่อยู่นิ่ง อยู่คงที่ ไม่สามารถเคลื่อนไหว และไม่สามารถหายใจได้ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ คุณครูพาเด็กๆ มาเรียนรู้คำศัพท์คำว่า nature ที่แปลว่าธรรมชาติ เด็กๆ สะกดพร้อมคุณครูนะคะ N A T U R E ออกเสียงว่า nature แปลว่า ธรรมชาติ ออกเสียงอีกครั้งนะคะ nature ธรรมชาติ หลังจากที่เด็กๆ ได้เรียนรู้หน่วยธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมเข้าไปทำแบบฝึกหัดบน Google Form พร้อมตอบคำถามให้ถูกต้อง แล้วส่งงานให้กับคุณครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มห้องนะคะ ในวันนี้ครูเฟิร์นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ